สวัสดีครับผม MT custom Car นะครับผม อ่า ตอนนี้ก็สินค้านะครับ ชุดอะไหล่ชุดโกคาร์ทชุด mini buggy นะครับผม อ่า ชุด ATV นะครับ มาถึงเรียบร้อยนะครับผม สินค้าเข้าจำนวนเยอะนะครับผม เดี๋ยวใครที่ อ่ามัดจำไว้นะครับ แล้วก็ เราจะ เช็คสินค้าก่อนนะครับผม แล้วก็พร้อมจัดส่งให้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเช็คสินค้าก่อนนะครับ ว่ามีของใครบ้างนะครับ ใครที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้ครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ MT custom Car ครับ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับ อ่า สินค้าเข้าหลายรายการนะครับผม เป็นชุดล้อชุดเพลานะครับ อ่า โอเค ก็รอบนี้ก็รอนานนิดนึงครับ อ่า ใครสนใจก็สั่งไว้ล่วงหน้าได้นะครับผม ชุดอะไหล่รถนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เดี๋ยว มาทำคลิปให้ชมอีกทีนะครับผมว่าอะไรเข้ามาบ้างครับวันนี้นะครับ สนใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ add ไลน์มาครับผมสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ